โอเคปะ มาแล้ว คือดีเจเราไปร้องเพลงตอนกลางคืนที่ร้านก็ดีเจก็ร้องเพลงนี้นะเออเพลงนี้มันดังมั้ง เต้นเลยพร้อมหรือยังเดี๋ยวนะ ถ้าเต้นดีเจได้อะไรอ่ะเนี่ยของ ขอบคุณของขวัญลูกชิ้นด้วยแล้วกันนะคะ เอ้ยขอบคุณแหวนสองวงนะคะจากเบส วี ไอ พีด้วย
แป๊บเดียวแค่ดู ก็เธอไม่รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม <laughs> ก็เลยแค่มองทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นมาดูใช่ไหม ใครบอกถ้ายืนจะให้มงกุฎเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอัน <laughs> เอาดิให้ก่อนเหรอยืนเลยเดี๋ยว
อยากบอกจังเลยถึงบ้าน
<laughs> เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอขอบคุณหัวใจด้วย
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
อ่า ฉัน
กำลังเข้าสู่บริการรับ
มีคนบอกให้ยืนใช่ไหม เออได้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  <laughs> อ่าทำตรงนี้นะ
หัวใจ ลง ทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
พร้อม
ยอม
เต้นยังไงบอกแล้วว่าเต้นไม่เป็น
นี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ ใจคง หากเธอโดนเสี้ยวเพราะมีมือดีโฉบ
ขำอะไรกันเต้นให้ดูแล้วไง
ฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังนี้ไว้ก่อน
เดี๋ยวนะ ไหนอะมงกุฎอะฮะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าไหนไหน
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
อุ่นให้ดูแล้วกัน
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้
เดี๋ยวดูเวลาก่อนเฮ้ยสามทุ่มแล้วเฮ้ยลงแล้วลงแล้วนะ หรือเอาให้จบเพลงดี โอ้ my god ขอบคุณน้องฟี่ด้วยยี่สิบอันนะจ๊ะ เออขอบคุณของขวัญลูกชิ้นเลยนะจากเออโซฟาเวนะคะที่ให้ของขวัญใหญ่ๆมาแล้วก็ น้องเอเอนะแล้วก็อนุพงศ์ด้วยแล้วก็น้องฟี่ด้วยแล้วก็ คุณเบสด้วย วี ไอ พี นะคะ พร้อมพร้อม
ท่านกำลังเข้าสู่บ ริการรับฝาก
นี่
หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอา
คือแบบเขินนะเนี่ยไม่ใช่ไม่เขินนะ
ยอมจำนน
คือไม่เคยเต้นให้ใครดูแบบ
นี้แค่แร
เออแล้วมีคนดูเป็นพันๆเลยมันเขินนะตัวเอง
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
แลกเบอร์โทร
โอ้โอ้โอ้
ต้องหมุนขนาดนี้เลย อ่ะ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับ
อย่าขำนะอย่าเก็บไปขำนะเดี๋ยวฝันร้ายแล้วคืนนี้อ่ะเดี๋ยวจบเพลงนี้ต้องขอไปแล้วกันนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่เนาะ
ใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้
พอเฮ้ยพอเฮ้ย ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นด้วยนะคะโอ้วันนี้น่ารักกันทุกคนเลยเอ้ยจบไปแล้วพรุ่งนี้เขาจะมาใหม่นะคะสำหรับวันนี้ DJ Ammy ต้องขอลาไปก่อนนะคะ